อ่า สมมุติว่าผมจะเอาเพชรแล้วนะ ก็กดเข้ามาแล้วก็ใส่ในตัวได้เลยนะครับ อ่าเอาแล้วครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะวันนี้กับผม Mr.หมีนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนนะครับลง mod เสกของนะครับของ Stardew Valley นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมออกจากเกมก่อนแล้วกันนะครับ อ่าสิ่งที่ต้องดาวน์โหลดนะก็คืออ่า mod เสกของนะครับแล้วก็ SMAPI นะ อ่าเดี๋ยวผมจะโหลด SMAPI ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าก็เข้าพิมพ์ไปว่า SMAPI นะครับก็กดลิงก์นี้ได้เลยครับแล้วก็กดที่ดาวน์โหลดเนี่ย แล้วก็เลือกที่ direct download นะครับ โอเค แล้วก็รอมันสักครู่นะ ให้ระหว่างที่รอมันนะครับผมจะไปโหลดอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็กดลิงก์ที่ผมให้มาใต้คลิปนะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะ แล้วก็เลือกเอ่อเวอร์ชันเกมของคุณนะครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็นี่ครับเวอร์ชัน อยู่บนสุดเลยนะครับ ของผมเป็นเวอร์ชัน Steam นะ มันก็เลยจะอัปเดตล่าสุดให้อยู่แล้วนะครับ อ่าพอกดมาแบบนี้นะ มันก็จะลิงก์เข้า Nexus Mod นะครับผม เราก็กดที่ Manual นะครับ <coughs> แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค อันนี้แล้วก็ เอ่อให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวิธีการล็อกอินหรือสมัครสมาชิกเนี่ยผม บอกไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ เป็นชื่อว่า เอ่อเป็นคลิปสอนลง mod ภาษาไทยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินไปเรียบร้อยนะครับ ก็กดเอาใหม่อีกรอบนะครับ กดดาวน์โหลดให้กด manual นะ แล้วก็กดดาวน์โหลด โอเคนะครับ แล้วก็เลือกที่ slow download นะครับ รอห้าวินะครับ โอเค มันก็ดาวน์โหลดให้เราเสร็จแล้ว ทีนี้มันให้ เอ่อเราโหลดมาแล้วสองไฟล์นะครับ อ่า เราก็ได้มาสองไฟล์ เดี๋ยวผมจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับผม โอเค ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ขั้นตอนแรกนะให้เรา ลง SMAPI ก่อนนะ ซึ่งวิธีการลงนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ตัวเกมนะ ซึ่งของผมมันอยู่ใน Steam นะ ก็ไปที่ Steam นะครับ Library นะครับ แล้วก็ เอ่อ Stardew Valley นะครับ คลิกขวานะครับ เลือกที่ Property แล้วก็เลือกที่ Local File Browse Local File นะครับ อ่ามันก็จะเปิดโฟลเดอร์มาให้โฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม ทีนี้เราเปิด SMAPI นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ ก๊อปโฟลเดอร์นี้ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่า ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าตัวนี้นะครับ install on Windows นะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากดเลขหนึ่งนะครับ กด enter ไปหนึ่งทีนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้ง SMAPI เสร็จแล้วนะครับ ก็กากบาททิ้งนะครับ โอเค ตอนนี้เราลง SMAPI เสร็จแล้วนะ ให้เราเข้าโฟลเดอร์ Mod นะครับ แล้วก็ เอ่อ เปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ ลากอันนี้เข้าไปในโฟลเดอร์ Mod นะครับผม แล้วก็ทำการเข้าเกมได้เลยนะครับ อ้าว อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง เอ่อ ให้เราทำการเปิดเกมผ่าน SMAPI นะครับ แบบให้เปิด ให้เปิดไฟล์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่ เห็นตรงนี้ไหมครับ Stardew Modding เอ พี ไอ เนี่ย ให้เปิดผ่านตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปไว้ที่ Desktop นะ อ่า ก็ให้เรียกตามผมนะครับ ไปแบบนี้ พิมพ์ว่า Stardew นะครับ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปิดเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโหลดเซฟแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมจะลองมาเซฟนี้แล้วกันนะ อ่ะ พอเราอยู่ในเกมนะครับ วิธีการเสกของนะครับ ให้เรากดปุ่มตัว ไอ นะครับผม นี่ก็จะมีหน้าตาให้เราเลือกนะว่าเราอยากได้อะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นปลานะ เมล็ดพันธุ์นะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้อะไรนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ให้นะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ สมมุติว่าเนี่ยผมจะเอา อ่า สมมุติว่าผมจะเอาเพชรแล้วนะ ก็กดเข้ามาแล้วก็ใส่ในตัวได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็ได้เพชรมา เก้าเก้าเก้า อันแล้วนะครับ สามารถเอาไปขายหรืออะไรก็ได้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม